มาทำอะไร
ทำไม เอ้ย ไหนไม่เห็นเขาสอนเลย
แต่เขาสอนเรานะ
แต่เขาไม่ได้สอน
มันอ่านว่าอะไร
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ อ๋อกดตรงนี้ บิดปิดสิ ชอ ชอพออะ
ชอ
ชำชำระ ครั้งนี้
เชพา
เชพาครั้งนี้นะ ชนะ เอ้ย พี่ยังเอ้ย แอปเปิด เริ่มเลย อ้าวอุ้ย ไม่มีเน็ตแล้วเนี่ย
ยังไง
อ๋อเราจะไปเล่นนี่ เราจะเล่น อย่าพึ่ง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 
อะ
เราเล่นไมน์คราฟต์ก่อนดีกว่า
เฮ้ยจีบอล
อะไร
ดูปืนมาแล้วก็เห็นกล่อง
ดิกเกอร์เปิดดิกเกอร์
ว้าวมีของดีจังเลย
ดิกเกอร์ดิกเกอร์อาจจะเปิดดิกเกอร์อาจจะเปิดให้มันมีกล่องกล่องเริ่มต้น
ใช่ ที่จริงเรามีกล่องที่จริงเราปรับ
เอามาเฮ้ยดิกเกอร์เราสามารถเปลี่ยนอันนี้ได้ดู ตึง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 ดิกเกอร์เราสามารถเปลี่ยนไปอยู่ตรงไหนก็ได้ที่จริง เราจะเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้ตึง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 รอนานแล้ว จีปีจีปีจับปัดจับปาหรือบีหรือบีนามานามาคามิตูเออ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 เมื่อไหร่จะเข้าเนี่ย นี่ก็ดูตึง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  รอ อืมนาเบีย ทำไมทำไมเป็นแบบนี้ดิเกอร์อ๋อเข้าได้แล้ว เราจะสร้าง เออลืมไป เราเข้าผิด นาเบียสตา อ้าวเข้าไม่ได้ด้วยเหรอ
ดีเลยมีท็อต
เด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 
แป๊บเดียวเราก็โหดแล้ว
เดโอ้แป๊บเดียวดิก็โหดแล้วดู
ดูไหมเราเราเราเป็นอเล็ก
นี่ก็ทำไมหน้าทำไมหน้าเมนูมันเหมือนเหมือนเกม Minecraft จริงดู มันเหมือนนะแต่ว่าอันนี้ Minecraft ปลอมเชื่อไหม
เชื่อ
อ่ะ
ไม่ครับแบบเป็นล็อก
ดิเกอร์ตอบถูกเชื่อ มันคือ Minecraft ปลอมแต่ว่ามันคือแบบแบบ
เบนล็อก
แบบ Bedrock มันคือ Bedrock แล้วโลดที่จริงเราไปดูคลิปใน YouTube มาว่าว่าไอ้เจ้า เจ้าใน เจ้าเกม Minecraft ปลอมก็คือ Minecraft Bedrock ทั้งหมดเลย แล้วเลยรู้แหละ เราจะเข้าไปเล่นเราจะเข้าไปเล่น จะเข้าไปเล่นใหม่ในตรงนี้ เราจะเปลี่ยนโหมดให้เป็น เอ้ยเอาโหมดเอาชีวิตรอดดีกว่ามันจะได้สนุกสนานนี่ก็ปรับเปลี่ยนอันนี้ได้ไหม ปรับให้มันมีกล่องสุ่มเอ๊ะฮะ ชิงหญิงชงชิง
จะมันต้องโหลด จะต้องโหลดไหมครับของจริงก่อนถึงจะมี
ทำยังไงอ่ะเราไม่อยากรู้ ตานี้เราต้อง กด สามสองหนึ่ง อ้าว อ้าวที่ก็มันเป็นอะไร
ฮะไม่เห็นหัวแกะมันทำแบบนี้ ถ้าเห็นหัวแกะมันทำแบบนี้เจบอล
ฮะ
ทำไม ลงมาแล้วก็ขึ้นมา
ฮะ พี่ก็ดูตึงตึงตึง ฮะ เฮ้ออย่าบอกนะว่า <laughs> มันตายแล้วไปด้วยดีกว่าเฮ้ยเพื่อนอย่าทำแบบนี้เพื่อนอย่าลูกอย่าอย่าอย่า เกมนี้เฮ้ยอย่า ทิกเกอร์มันหาอีกแล้วมันเล่นนะ อืมอย่าเล่นแบบทิกเกอร์เอามัน
ไม่มีเตียงนอนเลยอ่ะ
มาเล่นเอาเกณฑ์
ขอโทษทีวิเลเจอร์
เอา มาเล่นมาเล่นมาเล่นโกงเราดิเกอร์มาเล่นเอาโกงเราเอาเปรียบเราเข้าไมค์ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมบ้านหลังนี้มันมีสองประตูวะ
ไม่รู้
โอ้พอดีเลย
การชิยังการจะบอกสกิบิดี้ตอบตอบตอบ yes yes สกิบิดี้ ทิกเกอร์เราไม่รู้ว่าจะโหลดมาทิกเกอร์ถามหน่อยว่า อ๋อเรารู้วิธีการโหลดไหมครับแล้ว
เราจะเลือกบ้านหลังนี้
อย่านะเพื่อนอย่าเอาลงคลิปเลยผมขี้เกียจ
ลงเลยลงเลย
อย่าอย่าอย่าดอกขอเข้าใน YouTube ก่อนมันจะไปโหลด Minecraft จริงก่อนเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องโหลดก็ได้นี่เรามี Minecraft อยู่เอ๊ะ อ่ะ Minecraft หาย เนี่ยถ้าเกิดถ้าเกิดมันจะเป็นรูปแบบเนี้ยมันจะเป็นรูปก้อนเมฆลงมันจะมันจะเล่นเอ้ยเดี๋ยวเอ้าเอ้านี่ไง Minecraft อ้าว อ้าวเฮ้ย อ้ายเย็ดดู เฮ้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 ยเราต้องอย่าเพิ่งลืมไปเราต้อง
มันคือแอปล่องหนเหรอ
ไม่มันคือมันคือ เอฟ Minecraft แต่ว่าแต่ว่ามันจะล่องหนเราต้องพิมพ์ด้วย ก็ต้องต้องพิมพ์ว่า แอปกำจัดแอปกำจัดไวรัสก็พิมพ์แบบนี้แหละมันจะมัน Minecraft ไอ้นั้นมันจะเข้าเข้าได้ แอปแอปทำความสะอาด อ้าวแอปทำความสะอาด โอ้ก็ว่าอยู่ทำไมพูดไม่ได้จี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 ไอเด็กปัญญาอ่อน มานี่ อืมนี่ก็ดูอืมโอเคเพื่อนขอบใจ แอปทำความสะอาด ไอ
พอดีเลยเราจะปลูกสวนเชอรี่
อีแอปปัญญาอ่อน ไม่ไม่ตั้ง
แอปอันนี้มันดีนะมันสามารถลงคลิปได้ รู้ไหมเมื่อกี้เราลงคลิปอมกอัด
โอ้ยแบบ โอ้
แต่มันไม่มีเสียงนะ
สนใจจังเลยสนใจจังเลย
แต่รู้ไหมมันไม่มีเสียง
โอ้กากจังเลยกากจังเลยแล้วบอกทีแล้วแค่พูดเล่นๆกากจังเลยกากจังเลยแล้วเล่น
เจวันรู้ไหมเราจะปลูกปลูกสวนเชอรี่
เราต้องเราก็ต้องเราต้อง
สวนเชอรี่ของเราจะอยู่ข้างบ้าน
นี่ก็เราต้องนี่ก็ดูมันคือแอปล่องหนของจริงดู อืมเพื่อดูถ้าเกิดถ้าเกิดเราลงคลิปนี้ไปเขาคงสงสัยว่าฮะทำไมตรงนี้มันทำไมตรงนี้มันไม่มีอะไร ดูนี่นะดีดีมันคือ Minecraft ใช่ไหมดิเกอร์มันคือ Minecraft ล่องหนเลยแบบล่องหนมาก ดูนี่นะ
มันเหมือนบั๊กมากเลย
แล้วก็นึกว่า Minecraft มันอยู่ตรงนี้ ที่จริงมันอยู่ตรงนี้โคตรซ่อนเนียนมาก เนียน เนียนจริง เจ็ดสิบเปอร์เซ็น
วิธี
ต์เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเจ็ด
วิธี วิ ถ้าใครไม่อยากเจ็บ ก็อยู่นิ่งๆ
ไม่อะ
ถ้าไม่อยู่นิ่งๆมันจะ
ไม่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 ถ้าเกิดอยู่นิ่งๆมันก็เจ็บอยู่ดีแหละ ฮะฮะ
นั่นไงไม่เชื่อเราถ้าเดินมันก็จะเจ็บ
ไม่มีอีกวิธีหนึ่งก็คือก็คือถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราห้ามก็คือเราต้องกดชิปมันถึงจะมันถึงจะไม่เจ็บ อ่ะอ้าวเฮ้ยอันนี้มันความหลอกนี่ฮะเฮ้
แบบนี้ไงทำไมไม่เชื่อเราวะ
กด อ๋อก็บอกแล้วก็บอกแล้วถ้าเกิดกดชิป ยืนอยู่นิ่งๆมันจะมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมันจะขยับตัวไม่ได้
ทำไมเหมือนวิลเลจเจอร์โจรจังแต่ที่จริงเขาไม่ใช่โจร
เฮ้ยเดี๋ยว
เขาเขาเขาไม่มีตา
มอ ผมคือวัว วัวควายหมา
ช่วงนี้ไม่มีอาหารกินขอข้าวนะไอ้วัว
มออย่าทำผมเลยดีดีกว่าโอ้โอ้โอ้ย
หิวข้าวซะดี
ออกเป็นขี้ <laughs> ออกเป็นขี้ไอ้แกกิน
ขอกินหน่อยอะหมู
แหวะ อัวไม่นะไม่ไม่ฉันจะหนีแล้ว
อี
เอ๊
อุ้ยได้เนื้อเยอะมาก
กลม เออ
กินละ หาลงถ้ำกว่า เตรียมไหมเตรียม
ตีดีตีดีตีดีตีตีขอ
หาสร้างบ้านชั้นใต้ดินก่อน
ขอสแกนให้มีไม่มีไวรัสถ้าเกิดไม่มีไวรัสฉันจะติดฉันจะถ้าเกิดมีไวรัสฉันจะตบมันแบบนี้ ตบกระบาล
ตบกระบาลไวรัสเหรอ
ฉัน นี่เราใช้เราใช้เราจะเราจะอืมฉันจะฉันจะทำให้แอปเราจะทำให้มันน้อยลง ไอ้ไม่ขี้เกียจดีกว่ากำจัดไวรัสแม่มเลย
เออ
แกนไวรัส กำจัดไวรัสหยุด เครื่องซัมซุง เนี่ยหนึ่งร้อยเป็น ข้าม อยากรู้ว่า
โอ้เจวันตัวนี้เราเราทำทำถึงหนึ่งพันแล้ว
ดิเกอร์
ไอ้ตาแมว
ดิเกอร์เราอยากโหลด
ไอ้ตาแมว
ไอ้ไมค์คราฟนี่มันขนาดเราโหลดแอปนี้มา
นี่ไม่ใช่
จริงจริงจริงขอหาแอป
เราจำมาตัวเองได้ เรามันจะมีเชอรี่
อ๋อเราจำแอป เฮ้ยเราเคยจำแอปนี้ได้เราจำแอปนี้ได้มันสามารถโหลด Minecraft ได้ ตอนนั้นโหลดมาก็ว่าเราจำผิดแอป อย่าเพิ่งเราจะเราอย่าเพิ่ง ดูคลิปก่อนดีกว่าเราจะลงคลิปในเกมนี้ก่อนตึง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 อ่านแล้วว่าของไม่
อะไร ของไม่ดีเลย
อืมอันไหนนะเราจำไม่ได้อันไหนนะอันไหนดีนะอันนี้ อย่านะครับเพื่อน โหลดคลิป เอ้ยหยุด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  หยุด อ่ะ โอ้ย
เราเป็นคนที่ชอบจริงจัง
หยุด
เออทางขึ้นตรงไหนวะ
หยุดก่อนหยุดก่อนขอหยุดก่อนเราจะเข้าจะเข้าไปนี้
จำไม่ได้
อ้าว อ้าวหาย อ้าวหาย
โอ้ยหิวอาหาร
ลงก็ลง ไม่เอา
เอ็มมันนั้นลดลงเป็น
โอ้ย ขี้เกียจนะ พี่ก็ถามหน่อย เราจะทำยังไงดี อืมอืมอืม เฮ้ยทุกคนครับ ผมจะเข้ามาในเกมนี้ให้ดูครับตึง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 
เชอรี่อันเล็ก
นี่ก็เราจะเราจะโหลดคลิปในเกมนี้ ตึงเต่งเต็งเต่งเต็งเต็งเต็งพี่แกคงรู้นะว่าเราเล่นอะไร
ๆสวินนอน
ไม่ใช่ ขี้หมา แล้วเล่นขี้หมาน้อย กดเสียงหน่อยได้มันจะ
ถูกก็ถูกต้องอัศวิน
เราล้อเล่นเราจะไปเล่นให้คุณผู้ชมดูครับ
ลงคลิปอยู่เหรอตอนนี้
จะลงคลิปอยู่เอาระดับอ่ะอ้าวโอ้เพราะว่ายากมากเลยครับ ผมโหลดโปรอย่าอย่าโทษผมครับ ผมไม่รู้ตัวว่าผมโหลดโปร เกมนี้ แฮกกะ โดนนี่ ระดับ easy boy เขาทำแบบนี้ อันนี้ก็ต้องอัปเกรดปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตึง
จะเช้าเหรอ
ตึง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  ดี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  ดีดีตึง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  ลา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  ผมจะให้คุณผู้ชมดูครับว่าว่าวิธีโกงเป็นแบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บดีกว่า ที่เกิดตึงตึง
เหมือนเล่นไอต้าแมวเลย
เราจะเล่นเราจะเล่นโหมดนี้ เราจะเล่นโหมดโหมดระดับยากมากให้จบก่อน
ขอเล่นสวินด้วยสิ
เอออะไรนะ แล้วลงคลิปอัศวินนะนี่ก็ลงคลิปด้วยเหรอ
ไม่ครับเราตาย
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปเล่นเกมนั้น ให้ไปเล่นเกมนี้มันดีกว่า อี
เกมไหมครับมันใช้ตังค์
ตูม ตูม ไม่แน่โหลดเลย
เลือกยากที่สุดในโลกเพราะมดไม่ปั๊มตังกว่า
โหมดนี้ easy มาก
ปั๊มตังยังดีกว่านะ
เตเดเดเตเตเตเดเด โหมดนี้ง่ายง่าย โหมดนี้ง่ายง่ายอันต่อไป เอออู้ระดับ easy boy
เฮ้ยจีวันดู
จริง
คนนี้โหดนะ
ไม่คนนี้คนนี้เราเคยเล่นอยู่โคตรกาก
แต่ที่จริงเขาเขามียักษ์
เออเลยนะ
เขาเขามียักษ์บอสที่พวกเราสู้ชนะ
ดูเขาดูเขาก่อนนะ ก็ดูตึงตึงตึงเราจะให้ให้ให้คนเขารวยบ้างดูเราจะให้เขารวย รวยเลยนี่รวยครับรวยครับผมจะรวยเลยผมอยากรวยครับพี่ รวย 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 จะได้รวยของจริง คือ เราจะใช้ skin
เจนรู้ไหมพวกเราสามารถย้ายที่มันได้ ไอเนี่ย ไอเลขพวกเราสามารถย้ายที่มันได้ มาสิไอต้าแมว
ระดับ easy อู้ทิกเกอร์เฮ้ยเราอย่างชอบเลยทิกเกอร์เราอย่างชอบเลย ทิกเกอร์ดูนี่ คนจำนวนมากผม
สี่สาม สี่ ห้า หก มาสิบสองตัวละ
เอาไอ้นี่มาด้วย
เอาเราเอายักษ์มาสิบสองตัว
เราจะเอายักษ์มา
เจ้าแพ้ เจ้าเจอยักษ์
ผมใจกล้าของจริง
คนจะได้กดติดตามพวกเราเยอะๆ
ใช่
ตั้งชื่อ
อันต่อไป เฮ้ยเฮ้ยทิกเกอร์เฮ้ยทิกเกอร์ดูแฮกเกอร์ใช่ไหมมากะ เราโหดกว่าเขาอีก อ้าวเล่นแบบนี้ใช่ไหมทิกเกอร์เราเพิ่งสังเกตทิกเกอร์เราเพิ่งสังเกตถ้าเกิดเราถ้าเกิดถ้าเกิดมีตังค์เยอะๆเราจะเราจะมีตังค์ถ้าเกิดเรามีตังค์เยอะๆมันจะมีตรงเนี้ยมันจะเป็นยี่สิบห้าแต่ว่าแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีตังค์เลยมันต้องหาเองถ้าเกิดจะเป็นสิบห้าเราดูแล้ว นี่คือความลับใหม่ของเกม ขออัปเกรดให้หมดปึ๊บ ปึ๊บ
เอาแล้วมีสิบห้า
เอาทำไมที่ก็เป็นภาษาภาษานั้นน่ะ
จีน
นี่นี่เราได้เราได้สิบห้า
รู้ไหมว่าทำไมเราเป็นภาษานั้น เพราะเราปรับภาษาได้
ทิกเกอร์ดูไหมรู้ไหมรู้ไหมเรามียักษ์อยู่ทิกเกอร์ดูนี่ดูนี่นะทิกเกอร์มียักษ์กี่ตัว
เจบอล
ทิกเกอร์มียักษ์อู้แล้วมียักษ์นี่
ทุกคนไม่รู้ว่าเราเป็นว่าว่าเราเป็นคนไทยหรือว่าคนจีน
เราเป็นคนไทย
ใช่พวกเราเป็นคนไทยเนาะ
ดูดูจากภาพ ดูจากดูจากที่เราที่เราทำเนี่ยเราเป็นคนไทยจริง ก็รู้ไหมเราจะทำอะไร เอาไอ้เจ้าตัวนี้สีทองมา ดิเกอร์ ยักษ์โคตรแรง ขอซื้ออันนี้ก่อน ทำไมดิเกอร์เรามียักษ์แบบนี้ใช่ไหมแล้วกดแบบนี้
ดูยักษ์เรา
นี่ก็มียักษ์กี่ตัว
เดี๋ยวก็รู้
อู้ที่ก็เยอะกว่าเราอีกอะ ก็ใช้มาโคเหรอ นี่ก็เลยคิดแล้ว
แต่มันไม่ได้ผล พอแล้วสู้ต่อ
นี่ก็เรามีธนูตกกับเขาฝั่งเขาก็ใช้ธนูตกเราก็ใช้ธนูตก เนี่ยเต็มเลย
เอ็กช็อตเลยครับน้อง
easy ครับน้องโคตรกระจอกเลยครับพี่
พี่เอ็กช็อตเลยนะน้องก็อย่ามาสู้กับผมนะครับ จีแอล
ตูม
จี แอล แปลว่าอะไรอ่ะ
เอาเอาเอา
เรานึกว่ามันบอกว่า จี จี มันบอกว่า จี แอล ทำไมวะหรือว่ามันบอกว่ายาก
จี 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 easy
ใช่ จี แอล คืออะไร
อันต่อไปเราจะได้สู้กับแฮกเกอร์สักที
แฮกเกอร์มันไก่จะตาย
ไก่มาก
พวกเราเคยสู้เนาะ
ขนาดเราใช้ขนาดขนาดโคตรกากเลย เฮ้ยเราได้ยิงห้าดู
ดูธนูเราธนูเราเป็นกองเลย
โอ้ยโกงอะไรวะนั่น
สาแผล
นี่ก็ทำไมเราทำอะไรแปลกๆ
รักษาก่อนรักษาก่อนรักษาก่อน ใส่ฟ้ามาธนูตก ธนูฝนไง
นี่ก็ดูดูเราทำอะไร เราจะทำเป็นเราจะทำเป็นเราจะทำเป็นปืนกล
ธนูตก
ไหนไหนไหนอ่ะอุ้ยหายหายหาย เราทำแบบนี้
เย่ชนะแล้ว
เรายังไม่ชนะดิคือของ
ก็เราก็เราเป็นคนก็เราเป็นคนทำเร็ว เล่นซอมบี้กว่าซอมบี้เล่นง่ายดี
ทิกเกอร์ดูตัวธนูแล้ว ทิกเกอร์มาเป็นกองทัพเลยตัวไปจะได้สู้ได้ easy boy เราจะสู้แบบนี้แฮกเกอร์แน่จริงโอ้ยเชี่ย โอ้ยทิกเกอร์แฮกเกอร์มันเล่นโกงอ่ะ มัน hack เว้ยทิกเกอร์มันเล่น hack
ยังยังไงพวกเราก็ชนะ
โอ้ยแหลกเกิน อ้าวชิบหายแล้วกูไม่ทิกเกอร์มันเล่นเอาแบบนี้อีกแล้วทิกเกอร์ช่วยด้วย ทิกเกอร์ดูนี่ทิกเกอร์ไอ้มันเสกยักษ์อีกแล้ว ทิกเกอร์มันเสกยักษ์ช่วยเราด้วย เอาเราเปิดแล้วทิกเกอร์เราเอาแล้วอันนั้น
เสียยักษ์เหรอ
ใช่มันเสกยักษ์ใหญ่ แน่จริงก็มาดิอ่ะ อ้าวฮะฮะทิกเกอร์ ฮะเมื่อกี้เมื่อกี้เราเห็นตัวอัศวินตัวนึงอ่ะ เขาทำแบบนี้จ้วงทีป้อมพังเลยโห
ตัวทองหรือว่าตัวไม่ใช่ทอง
ตัวไม่ใช่ธง แบบ
อันนั้นเขาเรียกว่าตัวโกงหรือบ้าง
โอ้ตัวโอยโอมากแบบแบบตัวจ้วงที
เฮ้ยไคเรเดอร์ถูกตี
ลองเปิดดู
ไคเรเดอร์ถูกโจมตี
ขอดู แบบแบบแบบ
ไคเรเดอร์ถูกโจมตีว่ะ นี่เห็นปะไคเรเดอร์ถูกโจมตี
โอ้เราจะ บักคีป นะ อันไหนที่เราอัปโหลดไป
เอ้ย
อ๋ออันนี้อันนี้
เอ้ย
ที่ก็อันนี้
เอาว่ะ มาสิวะ อ้าวหัวเราะทำไม เจบอลหัวเราะทำไมเงียบๆหน่อย